ก่อนหน้านี้นะคะก็คือเหตุเรือนอนบรรทุกผู้โดยสารและสินค้าชื่อว่าเรือแสนดีมณีทรัพย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งล่มห่างจากฝั่งเกาะเต่าอำเภอพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณแปดกิโลเมตรเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยสองคนกลับมาได้อย่างปลอดภัยพันตำรวจเอกโชคชัยสุทธิเมฆผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะเต่าสอบปากคำกัปตันเรือและลูกเรือเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงของสาเหตุเรือล่มครั้งนี้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะสรุปสาเหตุได้ค่ะทางนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบความผิดนะคะเพราะว่าใบอนุญาตยังไม่หมดอายุและผู้ควบคุมเรือมีใบอนุญาตอย่างถูกต้องแต่จะต้องสอบสวนหาสาเหตุค่ะที่น้ำเข้าเรือแล้วไม่สามารถสูบน้ำออกจากเรือได้เป็นเหตุให้เกิดเหตุเรือล่มค่ะศูนย์กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเรือแคทมาลานล่มกลางทะเลห่างจากชายฝั่งประมาณสี่ไมล์ทะเลพบผู้ประสบภัยสามสิบคนค่ะทำการช่วยเหลือพากลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียยี่สิบเจ็ดคนและคนขับกับลูกเรือชาวไทยสามคนได้รับบาดเจ็บสำลักน้ำสองคนพานักท่องเที่ยวกลับมาจากเกาะล้านเพื่อที่จะเข้าฝั่งที่พัทยาระหว่างการเดินทางเกิดคลื่นสูงและคลื่นลมกระโชกแรงทำให้ท้องเรือไปกระแทกกับคลื่นจนเรือแตกแยกออกเป็นสองส่วนค่ะนักท่องเที่ยวก็พากันกระโดดหนีแล้วก็เกาะกับชิ้นส่วนเรือจนกระทั่งมาถึงบริเวณชายฝั่งเห็นความผิดปกตินะคะชายฝั่งพอเห็นความผิดปกติจึงรีบนำเรือออกไปช่วยเหลือค่ะ
ส่วนอีกเหตุการณ์นะครับกองทัพเรือภาคสามเนี่ยไปช่วยเหลือกัปตันเรือและครอบครัวของเจ้าของเรือ Driving รวมสามคนด้วยกันนะครับขณะที่อยู่บนเรือนำเที่ยวดำน้ำชื่อว่านอติก้าประสบเหตุเครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำออกจากเรือชำรุดครับถูกคลื่นลมแรงพัดติดโขดหินบริเวณเกาะเขียวห่างจากเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรน้ำเนี่ยไหลเข้าเรือใกล้จะจมนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้เชือกผูกลากผู้ประสบภัยขึ้นเรือยางทีละคนครับทั้งสามคนเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียเบื้องต้นทราบว่าเรือลำนี้เดินทางกลับจากอู่ซ่อมจังหวัดภูเก็ตไปที่เกาะพีพีครับปั๊มน้ำเสียแล้วก็จมลงทะเลไปนะครับ
ขณะที่จังหวัดพังงาเรือนำเที่ยวพานักดำน้ำออกจากท่าเรือทับละมุแต่ว่าไปจมอยู่กลางทะเลค่ะแล้วก็เรือประมงผ่านมาจึงเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยไว้ได้สิบหกคนแต่จนถึงตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสองคนนะคะโดยเรือที่ประสบเหตุชื่อว่าสวรรค์ทัวร์ค่ะเป็นเรือนำเที่ยวดำน้ำพานักท่องเที่ยวสิบสามคนและลูกเรือห้าคนรวมแล้วสิบแปดคน ออกจากท่าเรือทับละมุเพื่อไปดำน้ำบริเวณดังกล่าวแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุแล้วก็จมในทะเลซะก่อนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาแจ้งว่ามีเรือนำเที่ยวชื่อมุกมีนาเนี่ยเรือลำนี้ล่มในทะเลหน้าเขาทะลุนะครับหลังจากที่มีลมกระโชกแรงก็ทำให้เรือเอียงแล้วก็พลิกคว่ำในเรือเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียสี่คนแล้วมีไกด์ชาวไทยอีกหนึ่งคนครับเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการนักท่องเที่ยวเกาะทะลุต้องนำเรือยางตรวจการออกไปช่วยเหลือแล้วก็นำขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับ